ยุคสมัยโจมอง หนึ่งหมื่น ปีถึง สามร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช ยุคโจมองนี้อยู่ในช่วงเวลาประมาณ หนึ่งหมื่น ปีถึงประมาณ สามร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราชนะคะ ชื่อของยุคสมัยนี้ถูกตั้งโดยนักโบราณคดีในยุคสมัยปัจจุบัน เพื่อเป็นการแบ่งแยกยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ให้เห็นได้อย่างชัดเจน โดยตั้งชื่อขึ้นตามลักษณะเทคนิคการปั้นเครื่องปั้นดินเผา หรืองานประติมากรรมต่างๆที่ทำในช่วงเวลานี้ ที่เป็นเทคนิคการปั้นในลักษณะนำดินเหนียวมาปั้นให้เป็นเส้น แล้วจึงนำมาขึ้นรูปด้วยการขดให้เป็นวงม้วน เป็นชั้นๆซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นเทคนิคในการปั้นถ้วยโถโอชามที่ใช้กันมาจนถึงสมัยปัจจุบันนั่นเอง คำว่าโจมองนี้มีความหมายหมายถึงลักษณะของการขดแบบเส้นเชือกในภาษาญี่ปุ่นนะคะ และการที่ชาวญี่ปุ่นในสมัยโบราณรู้จักการนำเทคนิคเช่นนี้มาใช้กับเครื่องปั้นดินเผามาตั้งแต่เมื่อเป็นพันเป็นหมื่นปี แสดงให้เห็นว่าคนญี่ปุ่นในสมัยโบราณก็ไม่ได้ล้าหลังหรือด้อยในพัฒนาการกว่าคนในภูมิภาคอื่นในยุคสมัยเดียวกันอย่างที่ใครๆคิด โดยเฉพาะในด้านการปั้นเครื่องปั้นดินเผาที่ถือเป็นหลักฐานในการชี้วัดภูมิปัญญาที่ดีที่สุดของคนในยุคสมัยโบราณไม่ว่าแห่งหนใดก็ตาม และเนื่องจากการแบ่งยุคสมัยของอารยธรรมญี่ปุ่นสมัยโจมองนี้มีการแบ่งช่วงเวลาซึ่งค่อนข้างยาวและข้ามผ่านยุคต่างๆมาหลายยุคด้วยกันนะคะ นับจากยุคหินกลาง ยุคหินเก่า ยุคสำริด ไปจนถึงยุคเหล็ก จึงมีการแบ่งยุคสมัยโจมองออกเป็นช่วงเวลาต่างๆ ออกเป็นสี่ยุคด้วยกัน คือโจมองยุคแรกเริ่ม ยุคต้น ยุคกลาง และยุคปลาย ในคลิปนี้แบมจะมาเล่าตั้งแต่โจมองยุคแรกเริ่มจนถึงโจมองยุคปลายเลยนะคะ นั่นก็คือในคลิปนี้จะมีทั้งหมดสี่ยุคด้วยกัน เรามาเริ่มที่โจมองยุคแรกเริ่มกันก่อนเลยนะคะ โจมองยุคแรกเริ่มนั้นเริ่มตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปีถึง สี่พัน ปีก่อนคริสต์ศักราช ซึ่งอยู่ในช่วงยุคหินกลาง นักโบราณคดีเชื่อว่ายุคนี้อยู่ในช่วงของปลายยุคน้ำแข็งที่ทำให้เกาะญี่ปุ่นเชื่อมต่อกับแผ่นดินใหญ่ โดยมีแผ่นน้ำแข็งเป็นเสมือนแผ่นทวีปที่เชื่อมต่อกัน จึงทำให้ผู้คนสามารถเดินข้ามจากแผ่นดินใหญ่มายังเกาะญี่ปุ่นได้โดยสะดวก แต่พอสิ้นสุดยุคน้ำแข็งลงและโลกเริ่มร้อนขึ้น แผ่นน้ำแข็งจึงเริ่มละลาย จึงทำให้เกาะญี่ปุ่นเริ่มแยกตัวออกจากแผ่นดินใหญ่ไปอย่างถาวรนับจากนั้น การแยกตัวจากแผ่นดินใหญ่ในช่วงสิ้นสุดยุคน้ำแข็งนี้ จึงทำให้ผู้คนบนเกาะญี่ปุ่นถูกโดดเดี่ยวออกจากสังคมอื่นๆ ไม่มีการคบค้าหรือไปมาหาสู่กันได้อีก เนื่องจากมีทะเลลึกกั้นขวาง และผู้คนในยุคสมัยนั้นก็ไม่มีวิทยาการมากเพียงพอในการคิดจะประดิษฐ์เรือเพื่อเดินทางข้ามทะเลลึกได้ คนบนเกาะญี่ปุ่นจึงได้มีลักษณะของพัฒนาการที่ไม่พึ่งพาใคร มีรูปแบบที่พัฒนาขึ้นด้วยตัวของตัวเอง ซึ่งแตกต่างไปจากคนบนแผ่นดินใหญ่นะคะ ที่ยังคงมีโอกาสแลกเปลี่ยนและถ่ายทอดความรู้ความสามารถระหว่างกันได้ จากการไปมาหาสู่กัน ถึงแม้ระยะทางจะไกลเพียงใด ก็ยังมีแผ่นดินให้เดินทางไปมาได้ แต่การถูกโดดเดี่ยวเช่นนี้ จึงทำให้คนบนเกาะญี่ปุ่นในยุคนั้น ต้องหาวิธีการเพื่อให้อยู่รอดได้ด้วยตัวของตัวเองเพียงลำพัง โดยไม่สามารถหันไปพึ่งพาใครได้ ซึ่งสังคมแต่ดึกดำบรรพ์นั้น ไม่ว่าจะแห่งหนใดก็ตาม ต่างก็เริ่มเรียนรู้วิธีการอยู่รอดด้วยการล่าสัตว์เป็นอาหารทั้งสิ้น หากอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำหรือริมฝั่งทะเล ก็จะใช้วิธีการหาปลาเพื่อประทังชีวิตให้อยู่รอด สังคมเริ่มแรก โดยเฉพาะในยุคสมัยหินยุคแรกๆนั้น ยังไม่มีใครเรียนรู้ที่จะเพาะปลูกได้ จนกว่าจะเข้าสู่ช่วงยุคหินใหม่ ผู้คนจึงเริ่มรู้จักกับการเกษตรกรรม และการเก็บกักอาหารไว้กินได้นานๆ สังคมญี่ปุ่นสมัยดึกดำบรรพ์ในช่วงแรกๆ จึงไม่พ้นการใช้วิธีล่าสัตว์ เช่นเดียวกับมนุษย์เผ่าพันธุ์อื่นๆทั่วโลก ช่วงเวลาต่อมาลักษณะสังคมจึงได้เริ่มเปลี่ยนไป อันเนื่องมาจากลักษณะภูมิประเทศของญี่ปุ่นที่เป็นหมู่เกาะ จึงต้องแปลเปลี่ยนวิถีทางมาสู่ชีวิตแบบชาวประมงเป็นหลักบ้าง มากกว่าการมีวิถีชีวิตแบบนายพรานล่าสัตว์เป็นหลักดังแต่เดิม และเนื่องจากการล่าสัตว์ใหญ่เป็นอาหารเริ่มฝืดเคืองเนื่องด้วยจำนวนสัตว์ป่าที่หายากขึ้น เพราะเนื้อที่ของเกาะที่มีจำนวนจำกัดนะคะ จำนวนสัตว์ป่าจึงมีจำกัดด้วย หากล่าไปเรื่อยๆโดยไม่ทันกับการขยายพันธุ์ของพวกมัน จำนวนสัตว์ป่าก็จะหดหายลงจนต้องสูญพันธุ์ลงนั่นเอง ผิดกับจำนวนฝูงปลาที่มีอย่างมหาศาลรอบๆเกาะ อีกทั้งพันธุ์ปลาน้ำจืดก็ยังมีอีกมากมาย ให้จับได้ไม่รู้จักหมดสิ้น เมื่อมีการเบนรูปแบบการดำรงชีวิตมาเป็นชาวประมงหาปลาแทน จึงเริ่มมีการพัฒนาอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ที่สามารถอำนวยความสะดวกให้กับสังคมที่เปลี่ยนไป ผู้คนจึงเริ่มพัฒนาระดับสติปัญญาจนฉลาดขึ้น ซึ่งต่อมาก็เริ่มที่จะคิดวิธีการหาอาหารที่สามารถกินได้นานๆ หรือวิธีการเพาะปลูกและการเก็บถนอมอาหารเป็นต้น นับตั้งแต่นั้นมารูปแบบสังคมการเกษตรที่เน้นการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์จึงได้เริ่มเกิดขึ้น เนื่องจากผู้คนเริ่มรู้จักวิธีการที่จะสะสมอาหารไว้กินได้นานๆ แม้ในยามที่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศและฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งยากต่อการหาอาหารได้เช่นยามปกตินะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงไปสู่ยุคสมัยโจมองยุคเริ่มแรก ที่ผู้คนบนเกาะญี่ปุ่นเริ่มต้นคิดประดิษฐ์ภาชนะต่างๆขึ้น แทนที่จะทำเครื่องมือที่ทำด้วยหินดังแต่เดิม เนื่องจากรูปแบบชีวิตที่เปลี่ยนไป เริ่มมีความต้องการภาชนะสำหรับใส่อาหาร ประกอบอาหาร และเก็บถนอมอาหาร จากนั้นจึงเริ่มมีสิ่งที่อำนวยความสะดวกต่างๆเกิดขึ้นอย่างหลากหลายตามมา เครื่องปั้นดินเผาแบบโจมองจึงเริ่มเกิดขึ้นบนเกาะญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกในยุคสมัยนั้นก็ด้วยเหตุผลนี้ และถึงแม้ว่าคนในยุคสมัยนั้นจะเริ่มเปลี่ยนวิถีในการดำรงชีวิตมาเป็นชาวประมงหรือเกษตรกรมากขึ้น แต่การล่าสัตว์เป็นอาหารก็ยังจำเป็นอยู่เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็เริ่มมีการคิดค้นวิธีล่าสัตว์ที่แยบยลยิ่งขึ้น มีการประดิษฐ์ลอบ วางหลุมพราง หรือเครื่องมือสำหรับดักสัตว์ชนิดต่างๆขึ้น ส่วนชาวประมงเองก็เริ่มรู้จักวิธีการต่อเรือสำหรับออกจับสัตว์น้ำในระยะทางไกลๆได้ และในสมัยนี้อีกเช่นกันนะคะ ที่ได้เริ่มมีการสร้างบ้านเรือนขึ้นบนพื้นดิน ไม่ได้อาศัยอยู่ตามถ้ำตามโพรงอย่างเช่นยุคดึกดำบรรพ์อีกต่อไป นอกจากนี้ยังได้ค้นพบเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นหวี ปิ่นปักผม และเครื่องประดับต่างๆอีกด้วย ต่อกันที่ยุคที่สองเลยนะคะ นั่นก็คือยุคโจมองยุคต้น ช่วงเวลานี้นับจาก สี่พัน ปีไปจนถึง สองพันห้าร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช ในยุคสมัยนี้โลกได้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศครั้งรุนแรงในช่วงระหว่าง สี่พัน ปีถึง สองพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช อุณหภูมิของโลกเริ่มร้อนขึ้นกว่าปกติ ทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นจากเดิม ห้าถึงหก เมตร ซึ่งส่งผลเสียต่อสภาวะของสิ่งมีชีวิตบนโลกอย่างมาก ทำให้จำนวนประชากรบนเกาะญี่ปุ่นลดน้อยลงด้วยเหตุผลจากทุพพิกภัยต่างๆ ที่เกิดขึ้นตามมาเป็นลูกโซ่จากสภาพความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศครั้งรุนแรงครั้งนั้น ชาวโจมองในช่วงเวลานี้จึงต้องปรับเปลี่ยนวิธีการดำรงชีวิตใหม่ โดยเริ่มสร้างที่อยู่อาศัยด้วยการขุดโพรงหรือหลุมลงไปใต้ดิน เพื่อใช้เป็นที่หลบภัยบางอย่าง ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับสภาพของภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงครั้งนั้นก็เป็นได้ ยุคที่สาม โจมองยุคกลาง ช่วงเวลานี้นับเริ่มจาก สองพันห้าร้อย ปีถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงนั้นดำเนินอยู่ต่อเนื่องไปจนถึงกระทั่ง สองพัน ปีถึง หนึ่งพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช อุณหภูมิก็เริ่มเย็นลงมาอยู่ในระดับปกติแล้วนะคะ การดำรงชีวิตของผู้คนในยุคนี้จึงเริ่มกลับมาสู่ภาวะปกติอีกครั้ง ซึ่งก็ทำให้เกิดพัฒนาการทางด้านต่างๆขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกครั้งเช่นกัน เกิดจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ต่างๆที่ส่งผลให้พัฒนาการทางด้านสติปัญญาของผู้คนบนเกาะญี่ปุ่นในช่วงนั้นเริ่มมีพัฒนาการที่ก้าวหน้าขึ้นหลังจากที่หยุดนิ่งเป็นเวลานานในช่วงที่เกิดสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง ในยุคนี้เริ่มปรากฏให้เห็นถึงงานด้านศิลปหัตถกรรมที่มีความละเอียดละออและประณีตมากขึ้น แล้วเริ่มมีการคิดค้นวิธีการทอผ้าที่มีลักษณะหยาบและหนาเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายได้ดีขึ้น ยุคสุดท้าย โจมองยุคปลาย แล้วเราก็มาถึงยุคสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือโจมองยุคปลาย ช่วงเวลานี้นับจาก หนึ่งพันห้าร้อย ปี ถึง สามร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช ในยุคสมัยนี้เริ่มปรากฏให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าผู้คนเริ่มรู้จักกับวิธีการทำนาข้าวที่ให้ผลดียิ่งขึ้น มีการปลูกพืชแบบเป็นแปลง แล้วรู้จักการทำยุ้งฉางสำหรับเก็บอาหารไว้กินได้นานยิ่งขึ้น ด้วยวิธีการใหม่ๆนี้จึงทำให้เกิดการขยับขยายพื้นที่ในการเพาะปลูกทั้งนาข้าวและพืชไร่ต่างๆออกไปกว้างขวางขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการตามจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงการทำกสิกรรมและการเลี้ยงสัตว์ที่เริ่มเป็นล่ำเป็นสันขึ้นอีกด้วย ทำให้เห็นได้ชัดว่าโจมองยุคปลายนี้มีรูปแบบสังคมเกษตรกรรมอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ นอกจากนี้โจมองยุคปลายยังมีพัฒนาการในขีดความสามารถทางภูมิปัญญาค่อนข้างสูงอีกด้วย เนื่องจากมีการคิดค้นสิ่งที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆมากมาย เช่นวิธีการชักเงาและเคลือบวัสดุให้มีความคงทนถาวรและสวยงามมากขึ้น และยังคิดวิธีถักทอผ้าผืนหรือเสื่อต่างๆ รู้จักวิธีหลอมและหล่อโลหะ และรู้จักวิธีการทำแก้ว แม้แต่รูปแบบความเชื่อดั้งเดิมซึ่งต่อมาคือศาสนาชินโตนั้น ก็เริ่มปรากฏให้เห็นจากโบราณวัตถุที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นของยุคสมัยนี้ด้วยเช่นกัน สำหรับขีดความเจริญของผู้คนบนเกาะญี่ปุ่นในช่วงโจมองยุคปลายนี้ นักโบราณคดีบางคนให้ความเห็นด้วยว่า คนญี่ปุ่นยุคนั้นยังมีขีดขั้นอารยธรรมที่สูงกว่าผู้คนในดินแดนแห่งอื่นของโลกอีกหลายแห่งในยุคสมัยเดียวกันเสียอีกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในดินแดนแถบเอเชียกลางที่ถือกันว่าเป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมยุคโบราณที่เจริญรุ่งเรืองเป็นยุคแรกๆของโลก ก็ยังเริ่มต้นช้ากว่าในดินแดนแห่งนี้มาก อย่างไรก็ดี อารยธรรมบนเกาะญี่ปุ่นนั้นถือเป็นอารยธรรมที่เติบโตขึ้นอย่างโดดเดี่ยว แยกออกจากสังคมอื่นๆในโลก จึงไม่มีการถ่ายทอดภูมิปัญญาไปสู่ที่อื่น ซึ่งในบางช่วงเวลาความเจริญเหล่านั้นกลับหยุดชะงักและขาดช่วงลง ทำให้ไม่เกิดความต่อเนื่อง ถ้าหากเปรียบเทียบกับอารยธรรมแห่งอื่นที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง เช่นอารยธรรมจีน จึงอาจก้าวช้าไปหลายก้าว เมื่อต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ลักษณะการเติบโตของอารยธรรมญี่ปุ่นนั้น แตกต่างไปจากที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินใหญ่ คือจีนและเกาหลีเป็นอย่างมากนะคะ เนื่องจากมีขนาดของสังคมและระบบสังคมที่แตกต่างกัน บนแผ่นดินใหญ่จะมีขนาดของสังคมที่ใหญ่กว่ามาก มีการแบ่งแยกแคว้นแบ่งแยกเมือง กระจายออกไปอย่างกว้างขวาง สังคมจึงเกิดการแข่งขันกันตลอดเวลา แม้การแข่งขันจะทำให้เกิดสงคราม มีการรบพุ่งเพื่อช่วงชิงอำนาจกันตลอดเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่ติดตามมาก็คือ การถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันไปมาระหว่างแคว้น ระหว่างเมือง ที่บ้างก็ขึ้นเป็นนาย บ้างก็ตกเป็นบ่าว ฝ่ายนายก็ยึดสิ่งของจากบ่าวมาเป็นของตน ฝ่ายบ่าวเองก็รับเอาสิ่งที่นายยัดเยียดให้มาไว้กับตน พัฒนาการด้านต่างๆ จึงไหลเวียนไปมาและเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่เหมือนกับประเทศที่ตั้งอยู่บนเกาะอย่างเช่นญี่ปุ่น ซึ่งแยกตัวอยู่โดดเดี่ยว ระบบสังคมจึงมีขนาดเล็ก และเป็นสังคมแบบปิดที่ต้องพึ่งพาตนเอง การเปิดรับเอาสิ่งต่างๆจากภายนอกเข้ามาบ้าง ก็ไม่ได้เปิดกว้างนัก พัฒนาการต่างๆ จึงต้องอาศัยภูมิปัญญาของตนเองเป็นหลัก ซึ่งบางอย่างก็ล้าหลัง แต่บางอย่างก็รุดหน้าและแปลกไปจากที่เห็นบนแผ่นดินใหญ่ แม้จะมีการแข่งขันกันบ้าง ก็เป็นการแข่งขันกันภายในสังคมที่มีขีดความรู้ความสามารถในวงจำกัด เมื่อเป็นเช่นนี้ ลักษณะสังคมญี่ปุ่นในยุคสมัยโบราณ จึงเป็นไปในลักษณะที่ต้องคิดและสร้างด้วยตัวเอง เมื่อต้องรับเอาสิ่งต่างๆเข้ามาจากภายนอก ก็เป็นไปในลักษณะที่นำเข้ามาแล้วต้องศึกษา แล้วต่อยอดด้วยตัวของตัวเอง ไม่มีพี่เลี้ยงหรือครูคอยดูแลอย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้เอง วัฒนธรรมของญี่ปุ่นจึงมีลักษณะเฉพาะเป็นของตัวเอง แม้ว่าจะรับต้นแบบมาจากที่อื่น แต่ก็ต่างไปจากต้นแบบที่รับมาค่อนข้างมากอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ไม่ว่าจะด้านไหนๆก็ตาม เอาล่ะค่ะทุกคนขาเราก็ดำเนินเรื่องราวมาจนถึงยุคสมัยโจมองตอนปลายกันแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยแบมหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้แบมด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับ หนึ่งหมื่นหกพัน Subscribe แล้วเย้ ขอบคุณที่ยังอยู่กันจนถึงทุกวันนี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แบมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ